สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงจินิพามานะวัฒนาวงศ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/6เลขที่ 6 ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงสุนัขที่หนูชอบค่ะ สุนัขที่หนูชอบคือสุนัขพันธุ์โดเบอร์แมนพินเชอร์ มีศีรษะที่ยาวและลำตัวที่เพรียว มีกล้ามเนื้อ หูมักจะถูกตัดและดัดให้ตั้งขึ้น หางโดยส่วนมากถูกตัดให้สั้น โดเบอร์แมนพินเชอร์มีขนสั้นมันวาวสีดำ แดงเข้มฟ้าหรือเทาอมเหลือง และมีลายสีสนิมแต้มที่หน้า ลำตัวและหาง สุนัขพันธุ์นี้ผลัดขนปานกลาง และต้องการการแปรงขนน้อย มีอายุขัยเฉลี่ยประมาณ 10-12 ปี ลักษณะนิสัยของโดเบอร์แมนพินเชอร์จัดอยู่ในกลุ่มสุนัขที่มีมนุษย์เป็นศูนย์กลาง คือจะอ่อนโยนกับมนุษย์หากได้รับการฝึกและเข้าสังคมที่เหมาะสม เขาจะจงรักภักดีต่อเจ้าของและปฏิบัติต่อเด็กอย่างดี หากว่าเลี้ยงมาด้วยกัน อย่างไรก็ตามโดเบอร์แมนบางตัวอาจจะผูกพันกับแค่คนคนเดียว การอาศัยอยู่กับโดเบอร์แมนพินเชอร์เป็นสุนัขที่มีพลังกระตือรือร้น และต้องการการออกกำลังกายในปริมาณมาก หากไม่ได้รับการออกกำลังกาย เขามีแนวโน้มที่จะรบกวนหรืออาจจะก้าวร้าวได้ เขาสามารถปรับตัวให้อยู่ในอพาร์ตเมนต์ได้ หากได้ออกกำลังกายทุกวัน การฝึกให้เชื่อฟังและเข้าสังคมอย่างระมัดระวัง เป็นสิ่งที่จำเป็นตั้งแต่ยังมีอายุน้อย เขาตอบสนองค่อนข้างดีกับการสนับสนุนในเชิงบวก ไม่จำเป็นต้องฝึกการอารักขาเป็นพิเศษ เพื่อที่จะให้เขาเป็นผู้ปกป้องครอบครัวที่ดี ในความเป็นจริงแล้ว ผู้เชี่ยวชาญมักจะไม่แนะนำให้ฝึกการอารักขาให้โดเบอร์แมนพินเชอร์เป็นพิเศษเพราะอาจจะนำไปสู่พฤติกรรมการปกป้องมากเกินไปหรือก้าวร้าวได้ ประวัติของโดเบอร์แมนพินเชอร์ ชายชาวเยอรมันชื่อหลุยส์โดเบอร์แมน เป็นผู้ที่พัฒนาสายพันธุ์โดเบอร์แมนพินเชอร์ ในปลายคริสตศักราชที่ 1800 เขาเป็นพนักงานเก็บภาษีและต้องการสุนัขอารักขาที่จะไปพร้อมกับเขาในการทำงาน โดเบอร์แมนได้เก็บสุนัขท้องถิ่นมาเลี้ยงในขณะที่เขายังได้ไปสถานที่ต่างๆ ไม่มีใครทราบอย่างแท้จริง แต่หลายคนสันนิษฐานว่าเขาได้ผสมพันธุ์ข้ามหลายสายพันธุ์ เพื่อให้ได้มาซึ่งสุนัขพันธุ์โดเบอร์แมนพินเชอร์ ก็จะมี Rottweiler German Pinscher Great Dane German Shepherd Manchester Terrier English Greyhound Shorthair Shepherd ถึงแม้ว่าระยะแรกเริ่มของสายพันธุ์นี้คือการอารักขา และยังคงตำแหน่งทั่วโลกในปัจจุบัน แต่โดเบอร์แมนพินเชอร์ยังได้ถูกใช้เป็นสุนัขตำรวจ สุนัขทหาร สุนัขกู้ภัย และสุนัขเพื่อบำบัดอีกด้วยค่ะ เหตุผลที่หนูชอบโดเบอร์แมนพินเชอร์คือมันจงรักภักดีต่อเจ้าของของมันมาก และมันก็เป็นสัตว์ที่ดุร้ายเช่นกันค่ะ
Sorry, I'm sorry, sorry. Psych.
Самый редкий вид, но самый худший браконьер. Спорим, она вместе себе в глотку.